คนเรามันมีอะไรอยู่อย่างหนึ่งนะที่สำคัญที่สุด ก็คือการเข้าที่คับขัน เวลาที่เข้าที่คับขันโยมจะทำยังไง อย่างสมัยที่อาตมาไปเที่ยวธุดงค์ ไปเจองูเข้าเวลาคับขันขึ้นมาทำไง นั่งขัดสมาธินึกแต่ตายตายหรือว่านึกพุทโธพุทโธ เอาบุญซะก่อนจะตาย เรียกว่าเวลาคับขัน ถึงเวลาที่ ญาติโยมทั้งหลายเดินทางไป เกิดรถมันหกเขมรเข้าที่คับขัน เราต้องทำยังไงจับอะไรไว้ก่อน ต้องมีที่จับไว้ก่อน ถ้าหากว่าเวลาคับขันแล้ว เราไม่หาอะไรจับ เราก็แย่ สมัยเมื่ออาตมานำพระธาตุไปเชียงใหม่เพื่อที่จะถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทอดพระเนตรในครั้งแรก ไปทางรถไฟรถไฟมันคว่ำแต่ไม่ถึงคว่ำมันตะแคงไป มันก็เข้าที่คับขันแล้วทำยังไง ก็ต้องรีบจับพนักอะไรไว้ก่อนหัวมันจะฟาดลงพื้น อย่างนี้เรียกว่าเวลาเข้าที่คับขัน อย่างที่เราพากันอยู่บ้านอย่างนี้ บางทีก็มีสิ่งที่เราจะต้อง ถึงเวลาคับขันเยอะแยะเชียวเขาเรียกว่านาทีวิกฤต หรือเรียกว่านาทีที่สยดสยอง บางทีรถวิ่งถุดๆขึ้นมาเหยียบไปเลยเราเกือบตายไปอย่างนี้ขาขาดแขนขาดเรียกว่านาทีวิกฤต ตัวของคนเรานั้นมีนาทีวิกฤตอยู่นาทีหนึ่ง คือนาทีที่จะหมดลมหายใจ ตอนไหนที่ตอนมันจะหมดลมหายใจตอนนั้นน่ะเรียกว่านาทีวิกฤต สำหรับชีวิตของแต่ละคนละคน ให้พากันเข้าใจเถิดว่า เมื่อถึงนาทีนั้นขึ้นมาเมื่อไร เราจะยึดอะไรไว้ได้ เราจะต้องถามตัวเราว่าถ้านาทีวิกฤตอันนั้นมาถึงเรา เราจะยึดอะไรไว้ได้ เราจะไปยึดเงินทองเข้าของ เราจะไปยึด ภรรยาสามี เราจะไปยึดลูกหลานไม่ได้ทั้งสิ้น ถ้าเราไปยึดสิ่งนั้นเมื่อไร เราจะต้องเป็นผู้แพ้ เราไปยึดเงินทอง เราก็ไปเกิดเป็นเปรต เรียกว่าเปรตงูเหลือม หรือว่าไปเกิดเป็นเปรต ไปเกิดเป็นเปรต ตะขาบอะไรเหล่านี้นอนเฝ้าทรัพย์ แล้วมันจะดีอะไร หรือเราคิดถึงลูกถึงหลานเดี๋ยวก็มาเกิดเป็นจิ้งจกตุ๊กแก ลูกหลานมันไม่รู้มันก็ไล่ตีเอา อย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ได้นึกอย่างนั้นไม่ได้ เมื่อนาทีวิกฤตมาเราต้องนึกถึงบุญ บุญเราทำอะไรมั่ง เราทำพระมหาเจดีย์เนี่ย มันสูงที่สุดในประเทศไทยเนี่ย ที่วัดธรรมมงคลฉันได้ทำ ฉันทำแล้วเท่านั้นเท่านี้ฉันนึกได้ เพราะว่าเจดีย์มันใหญ่มันนึกง่าย ก็เลยนึกได้ คนนั้นก็เลยได้ไปสวรรค์เป็นอย่างนั้น เรียกว่านึกความดีได้ดีกว่าไปนึกสิ่งที่มันจะต้องเกี่ยวข้องกังวล หรือว่านึกว่าเรารักษาศีล รักษาศีลเมื่อวันพระ เรานึกได้เพียงเท่านี้เราก็ได้ไปสวรรค์แล้ว หรือเรานึกว่า วัดธรรมมงคลเขามีบวชชีฉันไปบวชตั้ง9 ครั้งเนี่ย นึกได้ก็ได้ไปสวรรค์แล้ว อย่างนี้เรียกว่านาทีวิกฤต ถ้านาทีวิกฤตนั้นดันไปนึกถึงสิ่งที่ไม่ดีเข้าไอ้ความดีก็เลยหายไปก่อนเอาไว้ทีหลัง ต้องไปรับกรรมชั่วที่ไม่ดีก่อน